มาแล้วโอ้โหแต่ภาพนี่ยอมรับว่าสวยเลยนะเป็นเกมมือถือที่ภาพสวยมากเลยนะเราใครที่อยากเล่นเอาละฮะกราบสวัสดีด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ F kumkrongtv นะวันนี้กลับมาอยู่กับเกม Digimon Saga มาแล้วครับ <laughs> หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะ Digimon Saga ที่มีคนร้องเรียนกันมามากเลยนะว่าพี่เมื่อไหร่เซิร์ฟมันจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไงจะมาเนี่ยบอกเลยนะฮะตอนนี้เซิร์ฟนอกได้เปิดแล้วนะรีบเข้ามาเล่นกันได้เลยนะส่วนชื่อเกมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ใต้ลิงก์ใต้วิดีโอนี้แล้วกันนะ ก็ไปสามารถหาโหลดกันได้เลยแล้วก็มีข่าวดีจะมาบอกนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยเก่งภาษาหรืออยากจะเล่นเซิร์ฟไทยนะ รออีกแป๊บหนึ่งนะเซิร์ฟไทยกำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะสำหรับใครที่ไม่รู้จะเล่นอะไรยังไงก็มาดูไปพร้อมๆผมได้เลยนะผมก็หัดเล่นเหมือนกันเราก็จะเล่นไปด้วยกันเลยนะตอนนี้อ้าวเดี๋ยวเรามาเริ่มสมัครกันเลยดีกว่าผมก็ได้เข้ามาแล้วนะเราก็เลือกเป็นตัวผู้ชายแล้วกันมาเดี๋ยวเรามาตั้งชื่อกันนะ ตั้งชื่อเป็นอะไรดี FK แล้วกัน FK เฉยนะ FK1 แล้วกันไม่เอาเอา FK เฉย เราตั้งแค่ FK แล้วกันแล้วกดเริ่มไปเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเกมจะมีอะไรกันบ้างนะ แต่ตอนนี้เสียงเกมนี่ดังมากเลยผมขอเข้าไปปิดก่อนแล้วกัน อ๋อต้องให้ทำ quest ก่อนนะโอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำ quest ก่อนได้นะให้เข้ามาสุ่มก่อนเลยนะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเล่นยังไงก็ขอบอกเลยนะว่ามันเป็นเกมแนวเดียวกับ poke Saga เด๊ะๆเลยนะ Digimon Saga เนี่ยผมขอตั้งชื่อมันว่า Digimon Saga ละกันนะเพราะว่า มันคล้ายๆกันเลยไม่ได้คล้ายมันเหมือนเลยแหละนะฮะเปลี่ยนแค่นิดๆหน่อยๆนะสุ่มเลยฮะได้อะไร มาแล้วโอ้โหแต่ภาพนี่ยอมรับว่าสวยเลยนะเป็นเกมมือถือที่ภาพสวยมากเลยนะเราใครที่อยากเล่นก็ไปหาโหลดมาเล่นกันได้เลยนะเซิร์ฟไทยก็ใกล้จะมาแล้วนะโอ้โหได้อากูมอนนะฮะ หลายๆคนก็คงจะเคยเห็นแล้วนะที่ผมไปเล่นอยู่เซิร์ฟจีนตอนนั้นนะฮะแต่ว่าผมอ่านอะไรไม่ออกเลยก็ได้เล่นไปอยู่แค่ part 2 part เองแล้วมันก็ ปิดนะเพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงเปิดทดสอบเซิร์ฟแล้วผมก็หาเซิร์ฟไม่เจออีกเลยนะ อาจจะไม่เจอลิงก์หรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนนะฮะแต่ตอนนี้ เซิร์ฟต่างประเทศเปิดแล้วฮะเราก็ได้เข้ามาเล่นกันเลยนะนี่ให้ใส่ทีมเหมือน poke Saga เดะเลยฮะมา นี่ โอ้โหภาพสวยด้วยนะขอบอกเลยภาพสวยมากๆ กดเลยครับ อันนี้ก็จะให้เป็นแนวเก็บ quest ทำ quest อะไรเรื่อยเปื่อยเหมือน poke saga ก่อนนะเริ่มต้นในช่วงการฝึกสอนเนี่ยนะฮะ คลิกไปที่ตัวแล้วกด skill นะปั๊บ แรงมากฮะ มีคูณ1คูณ2เหมือนกันด้วยนะแล้วก็มี โจมตีอัตโนมัติเหมือนกันเป๊ะครับ อันนี้ถ้าผมดูไม่ผิดนี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกการแพ้ทางกันหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันดูยังไงนะใครที่มีความรู้หรือเก่งภาษาก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะ เอาละฮะหลังจากที่ผมได้ทำการฝึกเล่นเมื่อกี้เนี้ยก็ได้ตัวเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะนี่ฮะก็คือตัวทางซ้ายมือของผมเองนะ ผมก็ไม่ได้ดูดิจิม่อนนานแล้วนะก็อาจจะลืมชื่อลืมอะไรไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะสำหรับใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะไม่ต้องเกรงใจฮะ <laughs> เอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเกมโดยรวมกันดีกว่านะหลังจากที่ผมได้ทำการฝึกหัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราก็จะมาดูแต่ละหัวข้อแต่ละเมนูกันเลยดีกว่านะฮะว่ามันจะเหมือนกับ poke saga หรือเปล่านะ อันดับแรกนี่ก็มาที่ ranking นะก็เหมือนกันนะ มีอันดับ ranking มีอันดับอะไรมากมายต่างๆนานาเท่าๆกันนะผมก็ยังไม่ติดอันดับใดเลยนะอันนี้อันดับอะไรก็ไม่รู้นะ event ranking เนี่ยนะ โอเคต่อไปก็จะเป็นอะไรไม่รู้เกี่ยวกับการเติมเงินนะผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาเท่าไหร่นะนี่ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการเติมเงินต่างๆนานาเพื่อเพิ่มเป็น VIP เหมือนของ poke saga นั่นแหละนะถ้าจะให้เทียบกันได้อย่างง่ายๆนะ ผมจะพูดให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะก็ต้องขออภัยด้วย ต่อมาที่หัวข้อโบนัสนะก็คือเป็นรายละเอียดของ VIP แต่ละขั้นนะว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะนี่ มีถึง VIP เท่าไหร่เนี่ย มีถึง VIP ที่ 20 นะฮะ VIP 20 นั่นเองสำหรับ Digimon Saga ของเซิร์ฟต่างประเทศนะ อันต่อไปก็น่าจะเป็นเติมของรับรางเติมเงินรับรางวัลอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเหมือนกันนะ แล้วก็จะเป็นเติมเงินครั้งแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอาจจะได้ตัวนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะใช่นะ น่าจะใช่ตามเกมกำหนดของมันนั่นแหละฮะว่าต้องเติมเท่าไหร่ถึงจะได้นะ แล้วก็นี้นี่เติมเงินครั้งแรกนะอาจจะเปรียบเทียบอย่าง poke saga ก็น่าจะเป็นลูเกียนั่นแหละฮะที่เติมเงินแล้วได้นะ โอเคเมนูต่อไปแคปซูล แคปซูลก็จะเป็นสุ่มนะอันนี้ก็เป็นสุ่มธรรมดาเนี่ย free claim นะก็เป็น ผมได้อะไรมาไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยไปดูกันเนี่ยเป็นสุ่มแบบธรรมดา ส่วนขวามือนี่ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบยังไงสุ่มไข่ระดับสูงของ poke saga นั่นแหละฮะก็น่าจะเหมือนกันนะต่อไปก็เป็นอีเวนต์ อีเวนต์ก็เป็นที่รับของเหมือนกันเลยนะอะไรเนี่ย ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่32นะเดี๋ยวลองรับดู ได้เพชรเพิ่มนะอีเวนต์ก็ได้เป็นเหมือนพวกกล่องอีเวนต์ต่างๆนานาเหมือนของโปเกซาก้านะว่าแต่ละวันแต่ละสัปดาห์นั้นมีอีเวนต์มีรางวัลอะไรให้บ้างนะแล้วก็มีรายละเอียดอะไรบ้างประมาณนั้นนะเดี๋ยวผมก็ขอรับรางวัลก่อนเลยแล้วกัน ได้อะไรบ้างก็ไม่รู้นะรับไปก่อน อันนี้อะไรไม่รู้นะน่าจะเป็นบัตร VIP รายเดือนหรือเปล่านะฮะน่าจะใช่นะในความคิดของผม อันนี้ก็น่าจะเป็นเวลารับพลังกายเหมือนของโปเกซาก้านั่นแหละฮะ3 ชั่วโมงนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย VIP 0อ๋อสำหรับซื้อนะฮะให้เราซื้อนั่นเองเราก็จะได้ น่าจะใช่นะก็ถ้าไม่ใช่หรือผิดถูกยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะขอโทษขออภัยจริงๆฮะ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นเลเวลนะฮะเหมือนของโปเกซาก้าที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่ของเซิร์ฟนะฮะที่แบบว่า ใครเลเวล25 50 คนแรกก่อนก็จะได้ของรางวัลนี้ไปนะ30เวล35เวล40เวล45เวล50เวล55นั่นเองนะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นโบนัสการเติมเงินครั้งแรกนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้นะขออภัยด้วยสำหรับใครที่รู้ก็แนะนำบอกคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะฮะโดยรวมแล้วก็ส่วนมากก็จะคล้ายๆกันหมดนั่นแหละฮะ ก็เหมือนกันนะเท่าที่ผมดูแล้วเหมือนกันเด้ฮะ โอเค เหมือนกันเด้แต่ว่าหน้าจอจะออกสวยกว่านั่นเองนะฮะโดยรวมต่างๆผมว่าน่าจะดูดีกว่าโปเกซาก้าขึ้นเยอะนะ อาจจะเพราะมันเป็นเกมใหม่กว่าด้วยนั่นเองนะโอ้ยนี่ โอ้โหดูเขาตัวยังเถื่อนเลยนะผมยังไม่มีเลยดูผมยังเป็นอากูมอนร่างแรกกำลังเดินกันอยู่เลยนะ <laughs> เขามีสัตว์ขี่กันหมดแล้วนะผมยังไม่มีอะไรเลยนะนี่ แล้วก็เป็น monster นะเป็นที่ดูโปเกมอนของเรานั่นเองเหมือนอย่างของ โปเกซาก้านั่นเองพัฒนากายร่างฮะ อากูมอนแปลงร่าง <laughs> ดูดิจะเป็นยังไง โอ้โหอย่างเท่ฮะหล่อขึ้นมาเยอะเลยนะโอ้โหนี่เป็นไงคำรามด้วยนะ โอเคแล้วก็ได้แปลงร่างเสร็จแล้วนะ หน้าต่อไปเป็น ของสัมภาระของเราที่เรามีอยู่ในกระเป๋านั่นเองนะ ต่อไปก็จะเป็น เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าจะเป็นที่แลกชิปหรือเปล่าน่าจะใช่นะเศษแลกชิปน่าจะเหมือนกันเลยแหละเนี่ย นี่โอ้โหแต่ตัวเฟี้ยวๆแจ่มๆทั้งนั้นเลย ต่อไปเป็นอะไร ต่อไปก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ทำภารกิจอะนะฮะที่แบบว่ายังไงอ่ะทำนู่นทำนี่เลเวลนู่นเลเวลนี่ตามที่มันกำหนดแล้วมันก็จะได้รางวัลของ quest นั้นๆนะฮะประมาณนั้น อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้นะเป็นเหมือนที่แลกแฟตใช่ฮะเป็นที่แลกแฟตเลยนะโอ้โหมีแลกแฟตด้วยอย่างเฟี้ยวเลยนะ ก็ถือว่าเกมทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะนี่ Adventure นี่ก็น่าจะเป็นที่ตะลุยด่านนั่นเองเนี่ย ตะลุยด่านเหมือนกันเลยนะ ถือว่าเกมทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะ อ้าวนี่อะไรอีกเนี่ย อ๋อนี่เป็นสมุดนะเป็นสมุดดูดิจิมอนทั้งหมดนั่นเอง โอเคฮะถือว่าเฟี้ยวเลย สำหรับ EP หน้าเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูแล้วก็จะมารีวิวให้ดู cast ให้ดูนะว่ามันจะมีอะไรบ้างนะสำหรับใครที่อยากดูก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้เลยนะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะกดกระดิ่งด้วยก็ได้นะมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนนะเวลาผมลงคลิปนั่นเองนะ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างด้วยนะฝากติชมด้วยว่าเป็นยังไงหรือใครที่เล่นเก่งๆก็สอนผมได้นะผมยินดีรับฟังเสมอนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแค่รีวิวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะขออภัยด้วยที่อาจจะตกหล่นไปบ้างนะก็ไม่เป็นอะไรบ๊ายบาย